ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ วิ่งเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมก็ให้เด่นไปนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ก็ให้เข้านะครับ หนึ่งแปด นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ครับผมงวดนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาชมตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เน้นนะครับ เน้นรูดรูดศูนย์นะครับ เน้นรูดศูนย์นะครับ เลขสี่ตัวนะครับ ก็จะมีศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ห้าศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ชุดสี่ตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์นะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะครับ เน้นรูดศูนย์นะครับ เลขสองตัวก็จะมีศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ห้าศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ เลขสามตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ชุดสี่ตัวก็จะมีเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ มีความสุขกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ